ไม่ได้เจอกันตั้งนาน โดยเฉพาะสองคนสองสาวไม่ได้เจอกันอีทได้เจอกันเมื่อเนาะเมื่อ
ค่ะ
ครับ
ประมาณสักปีกว่าที่ผ่านมา
ใช่ที่ให้หลอกให้หนูกินนั่นน่ะดีกว่าเดี๋ยว
ซอยจุซอยจุ
โหนี่คนดูเยอะนะเทปนั้นน่ะ
ก็ดูเยอะมาก
ที่แพท ติดใจใช่ไหมไปกินอีกรอบไหม
แพทกินขี้เหรอ
หนูจะลอง
อะไรนะ
หนูจะลอง
แพทกินขี้เหรอ
มัน
ซอยจุ
โอ้โหพูดให้มันใครจะบ้าเอาขี้มาทำอาหารมันก็พูด
อะไรนะ
ไม่อันขมๆอ่ะเขาไม่ได้ขี้
เขาเรียกเพี้ย
ดีอ่ะ
เขาเรียกขี้เพี้ย
อุ้ยแพทกินขี้
เขาเรียกน้ำเพี้ย
เรามาคุยกันถึงเรื่องว่าเนาะโดยเฉพาะสองสาวเนี่ยจำได้ไหมวันที่มาเกิดในรายการตีสิบดัดดารา
อืม
นี
ของเรานั่นแห่ละเนาะ22 ปีละ
มันเป็น
โอ้โ
โอ้
first time ที่แบบว่า
ห
amazing มาก
คือความรู้สึกตอนนั้นครับตอนแรกที่มาดารานี่ล่าลูกยังไม่ได้มาผมนะมาเฉพาะนักดนตรีเพราะว่าเราตอนนั้นอ่ะเรามีเต็มวงแล้วแต่เราคิดเอาไว้แผน1แผน2แผน3ว่ามาครั้งแรกถ้าเราเจ๋งจริงๆอ่ะครั้งที่2จะค่อยเอาเปิดตัวสองสาวมา
อืม เออเออ
วันนั้นวันมาออดิชั่นเนี่ยผมจำได้ว่าผมขนของแบบกับนักดนตรีนั่งรถแท็กซี่มากัน
เออฮะ
มาขอออดิชั่นแต่ก็โดนปฏิเสธเพราะว่าเราน่ะไม่ได้นัดล่วงหน้าแล้วก็ที่สำคัญเครื่องดนตรีเต็มเลย
อืม
เยอะมาก
เยอะมากทางทีมงานเนี่ยผมจะให้ถ้าอยู่ในนั้นใครอยู่พี่ตุ๊กน่าจะอยู่ในเหตุการณ์แล้วบอกว่า
เออ
ให้ขึ้นมาอยู่ในดาดฟ้าก่อนให้รอตั้งแต่เช้าอ่ะยามก็จะขึ้นมาบอกตลอดว่า ถอดปลั๊กแล้วก็ลงไปเพราะว่ามันคุณที่นี่คุณมาใช้ปลั๊กลงเขาใช้ปลั๊กอาคารนะครับ
อืม
อืม
ก็จะไล่เราลงหลายๆครั้งแต่ด้วยความที่เรามีพลังบอกว่า ไหนๆเราก็มาแล้วรอให้มันถึงที่สุดถ้าวันนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้โชว์ก็วันหลังก็ขนของมาใหม่
อืม
อืม
ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะครับเราตั้งใจว่าวันนี้ไม่ได้โชว์ก็ไม่เป็นไรพอ6 โมงเย็นปุ๊บพี่ๆทีมงานเดินขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วบอกว่าไหนไหนไหนอะจะโชว์อะไรก็โชว์มาเราก็ขึ้นเลยตอนนั้นครับ ขึ้นซอมบี้ตอนนั้นนะฮะเล่นไป2 นาที และสิ่งที่ได้ฟังจากพี่ทีมงานก็บอกว่า วันอังคารว่างไหมมาอัดเลย
อ
อืม
อันนี้คือวินาทีพลิกชีวิตของโปงลางสะออนในวันนั้น
ืม
อืม
แต่จริงๆก็อยากถามทีมงานอยู่ว่าทำไมต้องเลือกเราอยู่เหมือนกันตอนนั้น
อันนี้สัมภาษณ์กับ
สัมภาษณ์กลับ
เออ
ครับพี่ตุ๊กทำไมถึงเลือกให้พวกผมมาเล่นถามได้ไหมครับ
มันขาดอีกแอคนึงไง
อ๋อมัน
<laughs>
คนขาดพี่
ขาดอีกทีมนึง
ใช่ มันไม่มีคน
เอาพี่
โอ้ ผมก็คิดว่าโหวงนี้เล่นดีแล้วมัน
เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งสุดยอด
เจ๋งมันสุดยอดไม่ใช่
เปล่า
มันขาดอีกแอคหนึ่ง
ขาดนี่อีกหนึ่งแอค
เอาผมเข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ย ผมว่านึกว่าวงผมเจ๋ง
22 ปีที่ผ่านมาคิดว่าเจ๋งมากใช่ไหม
คิดว่า
โอ้ยพี่
เปล่าคิดว่าทีมงานเห็นพวกเราโอ้มันเป็นวงแบบใหม่เล่นดนตรีแบบใหม่ใส่ชุดกระโปรงมานึกว่าแบบมันที่จริงคือ
อืม
เปล่า
ขาดแอคหนึ่ง
ใช
ขาดแอคเลยค่รับ
โอ้ให้ตายเถอะ22 ปีที่
<laughs>
ผมหลงไหลตัวเองมา
หลงไหลเลยนะ
พี่ไม่น่าถามเลยอ่ะโอ้
เออ
เห็นไหม บางทีความจริงมันก็เจ็บปวดในอีนะ
น่า
นั่นคือวินาที
เห็นไหมอย่ามาถาม
ครับ
อย่า